การกลับมา เสียงฝนตกกระทบหลังคาดังเบาๆขณะที่รถแท็กซี่สีเหลืองเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆในย่านที่เธอเคยหลีกเลี่ยงมานานเกือบปี ถึงแล้วคะ คนขับพูดพลางหันมายิ้มให้ เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง หน้าร้านกาแฟเล็กๆยังอยู่ที่เดิม แม้ชื่อร้านจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ตัวไม้หน้าร้านกับกระดิ่งเล็กๆที่ดังกรลังกรุ้งกริ้งเมื่อเปิดประตูก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเปิดประตูลงจากรถ ฝนยังไม่หยุดตก แต่เธอไม่ยอม เสียงทุ้มต่ำจากทางด้านหลังทำให้เธอชะงักเกา ก่อนจะคอยให้หันไปชายหนุ่มในเสื้อยืดสีเทาเรียบแฉบยืนอยู่ใต้กันสาด เขามองเธอด้วยสายตาที่อ่านยาก นนท์ ชื่อของเขาหลุดจากริมฝีปากราวกับไม่เคยลืม เขาคืออดีตที่เธอเคยทิ้งไว้เบื้องหลัง แต่ตอนนี้แนนกลับมาพร้อมกับคำถามในใจว่า เขายังรอเธออยู่ไหม หรือแค่บังเอิญเจอกันอีกครั้ง ไม่คิดว่าจะได้เจอ เสียงของนนท์ยังคงเรียบนิ่ง แต่สายตาไม่อาจปิดบังความตกใจ แนนก้มหน้าเล็กน้อยไม่กล้าสบตาเขานานเกินไป ฉันแค่กลับมาทำธุระนิดหน่อย เธอตอบเบาเองพลางหลบตา ธุระ หรือว่ากลับมาหาใครบางคน เขาพูดเหมือนไม่ได้คาดหวังคำตอบ และแนนก็ไม่กล้าพูดอะไรออกไป ฝนยังคงตก และเธอยังยืนอยู่ตรงหน้าร้านกาแฟที่เขาเป็นเจ้าของ สถานที่ที่เคยเป็นความฝันของทั้งคู่ ก่อนที่เธอจะหายไปจากชีวิตเขา โดยแม้แต่จะบอกลา ยังจำรสกาแฟที่เธอชอบได้อยู่นะ นนท์พูดพร้อมกับเดินเข้าไปร้าน ประตูไม้ส่งเสียงกรุ้งกริงอีกครั้ง เมื่อเขาเปิดมันทิ้งเธอให้ยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจก้าวเข้าไป โต๊ะตัวเดิมที่เคยนั่งคุยกันยังอยู่ แก้วกาแฟสีขาวถูกวางลงตรงหน้าเธอร้อนและหอม เหมือนเมื่อก่อน ขอบใจนะ แนนเอเบาเวนนท์นั่งลงตรงข้าม เธอเห็นแววเหนื่อยล้าในดวงตาของเขา แต่ก็ยังมีบางอย่าง บางอย่างที่เธอเคยรู้จักดี เธอหนีไปทำไม ประโยคนั้นเหมือนกระสุนที่พุ่งเข้ากลางใจ แนนเงียบไปก่อนตอบด้วยเสียงสั่น เพราะฉันคิดว่า ฉันทำลายความฝันของนาย นนท์ยิ้มจางๆ แต่ในแววตานั้นมีความขำ ความฝันของฉัน มันไม่เคยมีแค่ร้านกาแฟหรอกแนน เธอกำลังจะตอบแต่ก็พูดไม่ออก บางครั้งคำบางคำก็ไม่จำเป็นต้องพูด แต่มันก็สายเกินไปแล้วที่จะย้อนกลับไปแก้ ครั้ง แนนสะดุ้งเล็กน้อย ขณะที่นนท์หันไปมองทางประตูด้วยสีหน้าเปลี่ยนไปชั่วพริบตา หญิงสาวคนหนึ่งในชุดเดรสสีครีมก้าวเข้ามา เธอสวยสง่าและดูคุ้นเคยกับที่แห่งนี้ นนท์ขอโทษที่มาช้านะรถติดนิดหน่อย เธอยิ้มอย่างเป็นกันเองก่อนจะชะงักเมื่อเห็นแนนนั่งอยู่ เอา สายตาของเธอมองสลับไปมาระหว่างแนนกับนนท์ นี่ แนน คนรู้จักเก่า นนท์พูดเรียบเจมก่อนจะเสริม แนนนี่มิน แฟนฉัน คำว่าแฟนเหมือนจะดังก้องในหัว แนนยิ้มบางๆพยายามเก็บอาการไว้ภายใต้หน้ากากของความสุขุม สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก มินยิ้มตอบอย่างสุภาพแต่แววตาดูอันยากไม่แพ้สายตาเมื่อครู่ ยินดีที่ได้รู้จักคะ คุณแนน เพื่อนเก่า หรือว่า มากกว่านั้น บรรยากาศบนโต๊ะพลันเงียบกริบ แนนจิบกาแฟพลางกลืนบางอย่างที่ขมยิ่งกว่ารสกาแฟลงคอ แค่คนรู้จักเก่า ที่ผ่านมาแถวนี้พอดี นนท์ไม่ได้พูดอะไร เขานิ่งจนน่ากลัว และในความเงียบนั้น มินเองก็รับรู้ได้ถึงบางอย่างที่ยังไม่ถูกพูดออกมา ถ้างั้นฉันคงไม่กวนแล้ว แนนลุกขึ้น ดีใจที่ได้เจอนะ นนท์เธอหันไปยิ้มให้มินอีกครั้ง และยินดีด้วยกับความรักของคุณทั้งสองคนค่ะ เธอก้าวออกจากร้าน ทิ้งแก้วกาแฟที่ยังไม่หมด และหัวใจที่หนักอึ้งไว้ข้างหลัง เพราะบางที การกลับมาอาจไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่เสมอไป หลังจากแนนออกจากร้านไป ความเงียบก็เข้าครอบงำโต๊ะกาแฟนั้นอีกครั้ง มินยังคงนั่งอยู่ตรงข้ามเขา แต่ความรู้สึกกลับเหมือนมีอะไรบางอย่างกั้นกลางระหว่างพวกเขา เธอดู ไม่เหมือนเดิมเลยนะ มินพูดขึ้นเบาขณะคนกาแฟในถ้วยของตัวเอง นนท์ไม่ได้ตอบในทันที เขาแค่มองออกไปนอกหน้าต่าง สายตาจับจ้องไปที่ท้องถนนที่แนนเพิ่งเดินจากไปเมื่อครู่ เธอกลับมาเพื่ออะไรนะ เขาพึมพำกับตัวเองมากกว่าจะถาม มินวางช้อนลงเบาแล้วมองเขานิ่ง เธอยังรักเขาอยู่ ใช่ไหม นนท์หันกลับมามอง ก่อนจะหลบสายตาเธอ มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกมิน แค่ยังไม่ลืมใช่ไหม คำพูดของมินเหมือนมีดบางเฉียบที่กรีดผ่านความรู้สึก ตอนนั้นเธอหายไป ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น นนท์พูดเสียงแผ่ว แต่ฉันก็พยายามลืมเธอ พยายามใช้ชีวิตต่อ และฉันละ มินถามเสียงสั่น ฉันคืออะไรสำหรับนายกันแน่ นนท์นิ่งคำตอบในใจเขากำลังจะก่อตัวขึ้น แต่เขายังไม่กล้าพูดมันออกมา เพราะแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ไอบหน้ารอยยิ้ม และเสียงหัวเราะของแนน ก็ยังชัดเจนเหมือนวันสุดท้ายที่เธอจากไป เขารู้ตัวแล้วว่าบางอย่างไม่มีวันลืมได้เลยจริงๆ เคยบอก แนนเดินออกจากร้านอย่างช้า ฝนหยุดตกแล้ว แต่ในใจเธอยังคงเปียกปอน เสียงกระดิ่งร้านกาแฟยังคงดังก้องในหัว ภาพของนนท์และคำว่าแฟนฉัน ยังคงวนเวียนไม่หายไปไหน เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์หนึ่งที่คุ้นเคย แต่ก็ลังเลอยู่พักใหญ่ก่อนจะเปลี่ยนใจ ยังไม่ถึงเวลา เธอบอกตัวเอง คืนนั้นแนนกลับไปที่ห้องพักเล็กๆที่เธอเช่ารายเดือนไว้ เพราะตั้งใจจะอยู่เพียงไม่นาน เธอเปิดลิ้นชักหยิบกล่องไม้เล็กๆที่มีเอกสารซองหนึ่งเก็บไว้อย่างดี ในนั้นมีผลตรวจทางการแพทย์เก่าๆภาพฟิล์ม MRI และจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของเธอเอง เมื่อ5 ปีก่อน หัวกระดาษของจดหมายนั้นเขียนไว้ว่า ถึงนนท์หากวันหนึ่งฉันไม่อยู่แล้ว แนนหลับตาลงอย่างช้า น้ำตาหนึ่งหยดไหลลงบนมือ5 ปีก่อน แนนถูกวินิจฉัยว่าเป็นเนื้องอกในสมอง ระยะที่ยังไม่อันตรายถึงชีวิต แต่หมอว่าเธออาจมีโอกาสเสียความทรงจำ การทรงตัว หรืออาจต้องผ่าตัดใหญ่ เธอไม่อยากให้ความฝันของนนท์ต้องพัง เพราะเธอไม่อยากให้เขาต้องลำบาก ต้องอยู่กับความกลัวว่าเธอจะไม่เหมือนเดิม เธอเลือกที่จะจากมาเงียบเพื่อให้เขาได้มีชีวิตที่ดี แม้มันจะแลกกับหัวใจตัวเองก็ตาม แต่ตอนนี้โรคของเธอดีขึ้นแล้ว หมอบอกว่าเธออาจไม่ต้องผ่าตัดอีก หากยังดูแลตัวเองดี แต่คำถามคือ เธอควรบอกความจริงกับนนท์หรือเปล่า หรือควรปล่อยให้เขาอยู่กับมินและชีวิตใหม่ของเขา อย่างที่มันควรจะเป็นยามของแนนที่จะตัดใจ แม้หัวใจจะยังไม่ยอมลืม ตอนที่ 6 หัวใจที่โกหกตัวเอง เช้าวันต่อมา แนนนั่งจ้องถ้วยกาแฟตรงหน้าคาเฟ่เล็กๆอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ร้านของนนท์เธอเปิดโน้ตบุ๊กเตรียมจัดการเอกสารงานที่เธอกลับมาเคลียร์ในกรุงเทพ เธอตั้งใจว่าจะอยู่ไม่นาน และไม่ควรไปยุ่งกับอดีตอีก แค่ธุระแล้วก็กลับ เธอย้ำกับตัวเองครั้งแล้วครั้งแล้ว แต่หัวใจก็ยังดื้อดึงเหมือนทุกเสียงทุกกลิ่นทุกมุมถนน ยังคงพาเธอย้อนกลับไปหาเขา ไม่กี่วันหลังจากนั้น แนนเดินผ่านหน้าร้านของนนท์อีกครั้ง เธอลังเลแต่ก็ไม่แวะเข้าไป แค่ยืนมองจากอีกฟากของถนน ราวกับคนแปลกหน้าที่ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะคิดถึง มินเดินออกมาจากร้าน พร้อมกับหัวเราะอะไรบางอย่างกับนนท์เขาดูมีความสุขดี และมันควรจะเป็นแบบนั้น คืนนั้นแนนเขียนจดหมายอีกฉบับ เธอเขียนเสร็จ แล้วพับเก็บไว้ลิ้นชัก ไม่ได้ตั้งใจจะส่งแค่เขียนไว้ เพื่อเตือนใจตัวเองว่ากำลังจะตัดใจ ฉันยังรักนายนั้น แต่ความรักบางครั้งไม่ได้แปลว่าต้องได้อยู่ด้วยกัน เธอหลบเลี่ยงทุกเส้นทางที่อาจทำให้เจอกับเขา ตัดสินใจเลื่อนต่อกลับบ้านเร็วขึ้นอีก3 วัน เธอจะไม่บอกเขา ไม่อธิบายอะไร ไม่ขอความเข้าใจ เพราะรู้ดีว่า ถ้าเขามีความสุขกับคนใหม่แล้ว เธอไม่ควรกลับไปทำให้ทุกอย่างพังอีกครั้ง แม้ในใจลึกๆจะยังอยากได้ยินเขาพูดเพียงว่าฉันก็ยังรักเธอ เงาที่ไม่มีใครรู้ มินนั่งอยู่หลังร้านกาแฟตอนเย็น ในวันที่ฝนไม่ตก เธอกำลังจัดเอกสารสต็อกของร้านที่น้อยไว้ก่อนออกไปซื้อของ แต่ระหว่างที่ค้นกล่องเอกสารในลิ้นชักลึกสุด เธอเจอกล่องไม้ใบเล็กที่ไม่มีป้ายชื่อ ไม่มีตัวล็อก ด้วยความสงสัย เธอเปิดมันขึ้น ในนั้นมีเอกสารทางการแพทย์ ชื่อผู้ป่วย นิชนันพิริยาน แนนดวงตาของมินไลอ่านเนื้อหาด้วยหัวใจที่เริ่มเต้นแรง คำว่าเนื้องอกในสมอง การติดตามอาการ และความเสี่ยงทางความจำ กระแทกสายตาเธอทุกบรรทัด ทำไมนนท์ถึงมีพวกนี้อยู่ หรือว่า เขารู้แล้ว มินรีบปิดกล่อง เก็บมันกลับที่เดิม แต่ใจยังเต้นแรง ทำไมแนนถึงไม่เคยบอกใคร และถ้าเธอกลับมา เพื่อจะจากไปอีกครั้งล่ะ มินไม่ได้พูดเรื่องนี้กับนนท์ในทันที เธอแค่เงียบ มองเขาที่กลับมาพร้อมรอยยิ้มอ่อนแทนแบบเดิม แต่ในใจเธอเริ่มหวั่นไหว ไม่ใช่เพราะความสงสารแนน แต่เพราะเธอไม่แน่ใจว่าใจของนนท์ยังอยู่เธอจริงๆ <laughs> หรือแค่พยายามรักษาน้ำใจ คืนนั้นมินเปิดมือถือแล้วค้นหาอะไรบางอย่าง ชื่อของโรงพยาบาล ชื่อของแพทย์ที่ลงลายเซ็นในเอกสาร และเมื่อเธอเห็นภาพของแนนในบทความเกี่ยวกับคนไข้ที่กลับมาจากโรคที่เกือบพรากทุกอย่างไป เธอก็เริ่มเข้าใจว่า แนนไม่ได้กลับมาเพื่อรื้อความรัก เธอกลับมาเพื่อบอกลาอย่างที่ควรจะเป็นตั้งแต่แรก แต่มีนไม่มั่นใจว่า นนท์จะเข้าใจแบบเดียวกันหรือเปล่า มีนนั่งนิ่งอยู่คนเดียวในครัวของร้าน หลังจากปิดร้านในมือของเธอยังถือกล่องไม้เหล็กในใบนั้น เธอเปิดมันอีกครั้งอย่างช้า เหมือนต้องการย้ำให้แน่ใจว่า สิ่งที่เธอเห็น คือเรื่องจริง แนนป่วยและเอกสารพวกนี้ไม่ได้เพิ่งถูกเก็บมาหมัดซานมันเก่าและผ่านการเก็บรักษาอย่างดีเหมือนของที่ใครบางคน เธอรู้ดีว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกนนท์มันอาจกลายเป็นประตูที่เปิดกลับไปสู่อดีตของเขา และเธอกลัว กลัวว่าหัวใจของนนท์อาจยังไม่เคยเดินจากแนนไปเลยจริงๆ คืนนั้น มินนอนพลิกตัวไปมาทั้งคืน เสียงของนนท์ที่เคยพูดว่า ฉันรักเธอยังอยู่ในหัว แต่ในขณะเดียวกัน ภาพสายตาเขาตอนมองแนนในวันนั้น ก็ยังชัดเจนไม่แพ้กัน มันต่างกัน เธอรู้ดี เช้าวันต่อมา มินทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอยิ้ม หัวเราะ พูดคุยกับลูกค้าตามปกติ แม้หัวใจจะเต็มไปด้วยคำถาม เมื่อคืนเป็นอะไรหรือเปล่า นนท์ถามเมื่อเห็นเธอนิ่งกว่าปกติ มินยิ้มบางๆ แล้วส่ายหน้า แค่เหนื่อยนิดหน่อยนะ ไม่มีอะไรหรอก แต่ในใจของเธอมีอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าเหนื่อยนั่นคือความกลัว ที่จะเสียเขาไป เธอวางกล่องไม้นั้นไว้ลึกกว่าเดิม ในลิ้นชักที่ไม่มีใครเปิดบ่อย แล้วปิดมันไว้ พร้อมคำสัญญาในใจว่า ฉันจะไม่ยอมให้เธอกลับมาแย่งเขาไปอีก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แม้จะรู้ลึกๆว่า บางที เธออาจจะได้เป็นคนที่ควรครอบครอง เขาเลยตั้งแต่แรกเป็นมองตัวเองในกระจก เธอแต่งตัวเรียบง่ายในเสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงยีนส์ กระเป๋าเดินทางใบเล็กวางอยู่ข้างเตียง พร้อมแล้วสำหรับการเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด เธอถอนหายใจเบาๆก่อนจะหยิบกระดาษเปล่าใบหนึ่งจากโต๊ะ มือสั่นน้อย แต่เธอก็เริ่มเขียน ถึงนนท์ฉันแค่แวะกลับมาเคลียร์บางอย่างในใจ ไม่ได้หวังจะรื้อฟื้น หรืออยากได้อะไรคืน แต่เมื่อได้เจอนายอีกครั้ง มันก็ชัดเจนมากเลยว่า เราทั้งคู่เดินไปไกลจากวันนั้นกันมากแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันนะ ตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้ว ฉันแค่ยังต้องดูแลตัวเองให้ดีต่อไป ขอบคุณที่เคยรักกัน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างในวันวานฮอบละก่อน <laughs> หนึ่งเธอพับจดหมายใส่ซอง วางทิ้งไว้ที่เคาน์เตอร์หน้าร้านของนนท์ตอนที่ร้านยังไม่เปิด ไม่มีชื่อ ไม่มีเบอร์โทร มีเพียงลายมือของเธอที่เขาไม่มีวันลืม แนนลากกระเป๋าออกจากหน้าร้าน เดินห่างออกไปเรื่อย ไม่มีใครยืนรอ ไม่มีใครรั้งเธอไว้ และเธอก็ไม่ได้ร้องไห้ ไม่ใช่เพราะไม่เสียใจแต่เพราะเธอ ตัดสินใจแล้ว รักไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ด้วยกันเสมอไป ขณะที่รถโดยสารเริ่มแล่นออกจากตัวเมือง แนนก็หลับตาลงพร้อมปล่อยทุกอย่างไว้เบื้องหลัง และเธอไม่รู้เลยว่า ใครบางคนกำลังเดินมาที่ร้านในเช้าวันนั้น เพื่อพบกับจดหมายฉบับนั้น คนรัก เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นตอนเช้าตรู่มินมาถึงก่อนเวลาปกติ เพราะตั้งใจจะเตรียมของสำหรับเมนูพิเศษใหม่ ขณะที่เธอเดินผ่านเคาน์เตอร์ เธอก็เห็นซองจดหมายสีขาววางอยู่บนนั้น ไม่มีชื่อผู้รับ ไม่มีตราประทับอะไร แต่แค่เห็นลายมือ หัวใจของเธอก็สั่นทันที เป็นลายมือของแนน มินหยิบมันขึ้นมาช้า ลังเล แต่สุดท้ายก็เปิดอ่าน ทุกคำในจดหมายนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ และความเจ็บปวดที่ไม่เคยเรียกร้องอะไร ไม่มีคำโทษ ไม่มีคำตัดพ้อ มีแค่ขอบคุณและลาก่อน แต่ที่ทำให้มินนิ่งไปนานที่สุด คือบรรทัดที่เขียนว่า ฉันไม่ได้หวังอะไร แค่อยากบอกลาอย่างที่ควรจะเป็น มินพับจดหมายอย่างช้า มือของเธอเย็นเฉียบ หัวใจของเธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าเขาได้อ่านสิ่งนี้ แล้วเขาเลือกกลับไปล่ะ ถ้าหัวใจของเขาไม่เคยอยู่กับเธอเลยตั้งแต่แรกล่ะ เธอเดินไปที่ลิ้นชัก วางจดหมายไว้ข้างกล่องไม้ที่เก็บเอกสารของแนน ปิดมันเงียบ แล้วเธอก็ถอนหายใจหนักๆครั้งหนึ่ง ก่อนจะเดินออกไปจัดของหลังร้าน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่นานหลังจากนั้น เสียงกระดิ่งก็ดังอีกครั้ง นนท์เข้ามาด้วยใบหน้าสดใสแบบที่เคยเป็น เขาเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์มองหาบางอย่าง แต่ไม่เห็นจดหมายนั้น เมื่อเช้ามีใครมาฝากอะไรไว้ไหม เขาถาม มินชะงักไปชั่วครู่ ก่อนจะยิ้มให้ ไม่มีเลย นายลืมของเหรอ นนท์ยิ้มบางๆแล้วส่ายหัว แค่รู้สึกเหมือน อะไรบางอย่างมันเปลี่ยนไป และในขณะนั้นเอง มินก็รู้ว่า เธอเลือกเก็บมันไว้ไม่ใช่เพื่อปกป้องนนท์แต่เพื่อปกป้องตัวเอง ความลับในลมฝน บ่ายวันหนึ่ง ฝนเทมาแบบไม่ทันตั้งตัว มินรีบวิ่งกลับเข้าร้านจากตลาด ขณะในมือยังถือของสดจำนวนมาก เธอเปียกโชกหอบเหนื่อยเล็กน้อย รีบเอาของไปเก็บหลังร้าน แต่ในจังหวะที่เธอรีบเดินเข้าไป เธอสะดุดกับกล่องไม้ใบนั้นที่วางอยู่บนโต๊ะเตด้านใน กล่องที่เธอซ่อนจดหมายของแนนไว้ เปิดออกครึ่งหนึ่ง เธอลืมล็อกมัน และน่าแปลก มีจดหมายนั้นวางอยู่บนโต๊ะไม่อยู่ในกล่องเหมือนเดิม เธอขมวดคิ้วก่อนจะได้ยินเสียงจากหน้าร้าน มินมีลูกค้าเข้ามานะ เสียงของนนท์เธอรีบปิดกล่องให้แนน แล้วเดินออกไปทันที ทิ้งจดหมายไว้ที่โต๊ะนั้น โดยไม่รู้ตัว หลังจากลูกค้าออกจากร้าน นนท์เดินเข้าไปด้านหลัง เพื่อจะเอาผ้าขนหนูมาเช็ดหัว แต่สายตาก็สะดุดเข้ากับจดหมายนั้น กระดาษเปียกฝนเล็กน้อย มุมสองม้วนงอ ไม่มีชื่อผู้รับ แต่เขาจำลายมือได้ทันที ลายมือของแนน นนท์หยิบจดหมายขึ้นมา เปิดออกอย่างระวัง ยิ่งเขาอ่านใบหน้าเขายิ่งนิ่งลงเรื่อยๆ เขาอ่านจบและนั่งลงช้า เหมือนหัวใจถูกกระชากกลับไปยังอดีต เสียงของมิ้นดังมาจากครัว นนท์จะเอากาแฟไหม ไม่มีคำตอบ เขานั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น มือยังถือจดหมายนั้นไว้แน่น เธอไม่ได้จะรื้อฟื้นอะไร แค่จะบอกลา แล้วทำไมฉันถึงเจ็บเหมือนเธอเพิ่งเดินจากไปวันนี้อีกครั้งล่ะแนน นนท์เงยหน้าขึ้น ในแววตา ความสับสน ความคิดถึง และคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ มันชัดเจนยิ่ง ต่อไป ที่มาช้าไป บ่ายวันนั้นร้านกาแฟเงียบกว่าปกติ ลูกค้าทยอยน้อยลงเพราะฝนทั้งวันแต่ไม่ได้ใส่ใจอะไร นอกจากสิ่งที่อยู่ในมือ จดหมายจากแนน เขาเงยหน้าขึ้นมองไปที่ประตูครัว เสียงมิ้นกำลังเปิดตู้เย็น หยิบของเตรียมจะล้างภาชนะ มิ้น เสียงเขาเรียกนิ่ง แต่หนักแน่น มิ้นหยุดมือ หือ อะไรเหรอ นนท์เดินเข้าไปข้างหลัง ยื่นจดหมายนั้นให้เธอ เธอเจอจดหมายนี้ใช่ไหม ตั้งแต่วันนั้นแล้ว มินชะงักไปนิดก่อนพยายามรักษาสีหน้าให้เรียบเฉย ใช่ ฉันเจอ แล้วทำไมไม่บอกฉัน คำถามง่ายๆ แต่แทงลึก น้ำเสียงของเขาไม่โกรธ แต่เต็มไปด้วยความผิดหวัง มินกลืนน้ำลาย เพราะฉันกลัวว่าถ้านายรู้นายจะเปลี่ยนไป ตอนที่ความเงียบที่ดังที่สุด นนท์นิ่ง เขามองหน้ามินด้วยสายตาที่ไม่เคยมองแบบนี้มาก่อน ไม่ใช่โกรธ แต่เหมือนอะไรบางอย่างอย่างในใจเขาถูกดึงออกไป มิน เธอไม่ไว้ใจฉันเหรอ เขาถามเบาๆมินเม้มปากแนน ไม่ใช่ ไม่ไว้ใจแต่นายก็รู้ใช่ไหม ว่าแนนสำคัญกับนายแค่ไหน ฉันแค่ไม่อยากแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้สู้ นนท์หลบตา เขาไม่รู้จะพูดอะไรดีเพราะในใจเขาเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าหัวใจเขาอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วถ้าฉันจะไปหาเธอล่ะ เขาพูดขึ้น มินตัวแข็ง นายจะไปเหรอ ฉันไม่รู้ว่าฉันยังรักเธอแบบเดิมไหม แต่สิ่งที่เธอเขียนในจดหมายมันทำให้ฉันเจ็บ และมันก็บอกฉันว่า ฉันยังมีอะไรที่ไม่เคลียร์กับเธอจริงๆ ตอนที่14จะจากหรือจะอยู่ คืนนั้น มินนั่งอยู่คนเดียวในร้าน น้ำตาเธอหยดลงบนโต๊ะที่เธอเคยหัวเราะกับนนท์มันคือความรู้สึกที่แหลกละเอียด ไม่ได้มาจากการถูกทิ้ง แต่จากการรู้ว่า เธอเคยชนะใจเขาได้เลยตั้งแต่ต้น ด้านนนท์นั่งมองโต๊ะรถไฟในมือเขายังไม่ได้จอง แค่เปิดดูเงียบก่อนจะหยิบโทรศัพท์ เปิดข้อความที่เคยพิมพ์หาคนหนึ่งไว้แต่ไม่เคยส่งเพราะฉะนั้นแนน ฉันควรไปเจอเธอไหม เขากดข้อความนั้นแล้วพิมพ์ใหม่ ถ้าเธอยังอยากให้ฉันฟัง ฉันจะไป แต่มันจะสายไปไหม หรือ มันคือโอกาสสุดท้ายที่จะจบเรื่องราวนี้ให้ถูกต้องสักที เช้าวันใหม่ นนท์เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเงียบ ไม่ได้ทิ้งข้อความไว้ที่ร้าน ไม่ได้พูดกับมิน ไม่ได้บอกใครเลยสักคน เขาแค่อยากเดินทางไปแบบ ไม่มีความคาดหวัง ไม่มีแผน ไม่มีเป้าหมาย นอกจากไปให้ถึงตรงที่ที่เคยมีเธอ ระหว่างนั่งรถนนท์มองภาพข้างทางยังมาลอยกับหน้าของแนนนเวียนอยู่ในหัว ทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และวันที่เธอบอกลาครั้งสุดท้าย ขอโทษนะ ฉันมันไม่ดีพอคริสเซถ้าฉันเป็นวินะนะ เขาไม่เคยลืมประโยคนั้นเลย เมืองเล็กในความทรงจำ หลังจากเดินทางมาหลายชั่วโมงนั้นก็มาถึงเมืองเล็กที่เงียบสงบ ที่ที่เขาเคยมาส่งแนนกลับบ้านเมื่อหลายปีก่อน เขาไม่รู้ว่าเธออยู่ตรงไหน แต่เขาจำร้านข้าวแกงเจ้าประจำของแม่แนนได้ และเขาเริ่มจากตรงนั้น น้องแนนเหรอ เห็นแวะมาซื้อกับข้าวเมื่อวานนะจ๊ะ เจ้าของร้านตอบพร้อมรอยยิ้ม หัวใจของนนท์เต้นแรงขึ้น เธอยังอยู่ที่นี่ เขาเดินไปตามเส้นทางในความทรงจำ แวะถามทางทีละบ้าน จนกระทั่งมาหยุดอยู่หน้าบ้านไม้เล็กๆสีฟ้าอ่อนที่นี่ บ้านของแนน ตอนที่11เห็นเธออีกครั้ง โดยไม่ให้เธอรู้ นนท์ไม่เข้าไปเคาะประตู เขายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามถน มองเธอผ่านราวบ้าน แนนกำลังรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน ผมเธอยาวขึ้นเล็กน้อย ใส่เสื้อยืดธรรมดา แต่ดูสงบ และมีพลังบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เธอดูเข้มแข็ง กว่าที่เขาจำได้ นนท์ยิ้มบางนางก่อนจะนั่งลงตรงม้าหินใต้ต้นไม้เล็กๆฝั่งตรงข้าม นั่งเงียบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เขาไม่อยากรบกวนเธอ แค่อยากรู้ว่าเธอสบายดี แค่นั้นจริง <laughs> แต่เขาไม่รู้เลยว่า ขณะเดียวกันนั่นเอง แนนก็กำลังหยุดรดน้ำและหันหน้ามาทางทนอย่างช้า เธอชะงัก จะได้สบตา นนท์ยังนั่งอยู่ที่ม้าหินใต้ต้นไม้ใหญ่ มือเขากำลังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา จะพิมพ์อะไรบางอย่าง แต่ยังไม่ทันได้เริ่ม เขาก็ได้ยินเสียงคุ้นหูหนูดังขึ้นจากข้างหลัง อ้าว นี่นนท์ใช่ไหม เขาหันไป เป็นพี่อ้อย เจ้าของร้านขายของชำหน้าปากซอย คนในชุมชนที่รู้จักแนนดี โห ไม่เจอกันตั้งหลายปี มาทำอะไรที่นี่เนี่ย พี่อ้อยถามพลางยิ้มกว้าง ผมแค่มาเยี่ยมคนรู้จักครับ นนท์ยิ้มแกพยายามไม่มองไปที่บ้านแนน ขณะเดียวกัน แนนที่กำลังจะเดินออกมาจากเร้าบ้านชะงักทันที เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เธอหยุดอยู่หลังต้นไม้ มองนนท์ยืนคุยกับพี่อ้อย เหมือนกับว่าเขาไม่ได้มาเพื่อเธอ โดยเฉพาะ หัวใจของเธอ เริ่มลังเล หลังจากคุยไม่นาน นนท์โค้งขอบคุณพี่อ้อยก่อนที่เธอจะเดินกลับไปที่ร้าน เขาหันกลับมาอีกครั้ง บ้านของแนนยังคงเงียบ ไม่มีใครออกมา เขาถอนหายใจเบาเกล บางทีอาจจะไม่ควรมาก็ได้ แล้วเขาก็ลุกขึ้น หยิบกระเป๋าสะพายเดินหันหลังไปทางป้ายรถเมล์ตรงหัวมุมถนน จากอีกฝั่งหนึ่งของเรา แนนยืนอยู่ในเงาต้นไม้ มือเธอกำแน่น หัวใจเต้นแรง เธอไม่รู้จะเดินเข้าไปดีไหม ไม่รู้จะพูดอะไร ถ้าเจอหน้าเขาและในวินาทีนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เป็นชื่อของ มิน ที่ไม่คาดคิด แนนรับสายทั้งที่มือยังสั่น แนน เสียงของมินสั่นนิด นนท์อยู่ที่นั้นใช่ไหม แนนชะงัก เธอรู้เหรอว่าเขามา ฉันไม่รู้ตอนแรก แต่เขาหายไปตั้งแต่เมื่อวาน แล้วของบางอย่างในห้องก็หายไปด้วย ฉันเดาว่าเขาจะไปหาเธอ แนนเงียบ มองถนนที่นนท์เพิ่งเดินผ่านไปเมื่อครู่ เธอจะทำยังไง มินถามเบาว่าแนนสูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนจะตอบกลับไปช้า ฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน ระยะห่างระหว่างพวกเขาอาจจะไม่ไกลนัก แต่สิ่งที่อยู่ระหว่างใจสองดวง ยังคงเป็นความไม่แน่ใจที่ไม่มีใครกล้าทำลาย วิ่งตามหัวใจ หลังจากวางสายกับมิ้นแนนยืนนิ่งอยู่สักพัก หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะเตือนว่า ถ้าเธอยังไม่ทำอะไรตอนนี้ เธอจะเสียเขาไปอีกเสีย นายมาหาฉันถึงที่นี้ ทั้งที่ไม่พูดอะไรเลย แนนหันกลับเข้าไปในบ้าน คว้าผ้าพันคอผืนบางที่แขวนไว้ แล้วรีบวิ่งออกมาทันที เธอวิ่งผ่านถนนลูกรังหน้าบ้าน ฝุ่นฟุ้งขึ้นเล็กน้อยจากรองเท้าผ้าใบคู่เก่า วิ่งผ่านร้านข้าวแกง ร้านของชำ วิ่งผ่านรอยยิ้มของผู้คนที่ยังจำเธอได้ อย่าหยุดนะ ถนนสายสั้นที่ดูไกลเหลือเกิน แนนวิ่งมาถึงหน้าป้ายรถเมล์แต่ตรงนั้น ว่างเปล่า ไม่มีใครนั่ง ไม่มีใครยืน ไม่มีแม้แต่เงาของนนท์เธอหอบเหนื่อย น้ำตาเริ่มคลอ แต่เธอยังไม่ยอมแพ้ แนนหันไปถามคุณลุงที่นั่งอยู่แถวนั้น เมื่อกี้ มีผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตเทาเดินผ่านแถวนี้ไหมคะ คุณลุงพยักหน้า อ๋อ เห็นเดินเลี้ยวไปทางตลาดนู้นนะ ลุกเหมือนจะไปเรียกรถ แนนพยักหน้ารัวขอบคุณลุง แล้ววิ่งต่ออีกครั้งทั้งที่หัวใจแทบจะหลุดจากอก นนท์กำลังจะก้าวขึ้นรถสองแถว เขาไม่ได้มองข้างหลังเลย แต่แล้ว นนท์นนท์เสียงที่เขาเคยคิดว่าจะไม่ได้ยินอีกทำให้เขาหยุดชะงัก เขาหันกลับไป เห็นแนนยืนอยู่ห่างออกไป ไม่ถึง10 ก้าวเหงื่อท่วมหน้า ผมปลิวระเรื่อและหายใจแรง พอวิ่งมาทางแต่ในแววตานั้น เด็ดเดี่ยวกว่าครั้งไหน นนท์ก้าวลงจากรถ ยืนรอเธอเดินเข้ามาใกล้ ไม่มีคำพูดใดในวินาทีนั้น มีเพียงความเงียบ ที่พูดมากกว่าคำไหม ฉันยังไม่ได้ขอให้เธออยู่ แนนพูดเสียงสั่น แต่ถ้าเธอยังอยากฟังอะไรจากฉัน ฉันอยากเล่าให้ฟังหมดเลย นนท์ยิ้มบางๆเขายื่นมือไปจับมือเธอ งั้นเรากลับไปด้วยกัน ความรักอาจไม่เหมือนเดิมทุกครั้งที่เรากลับมาเจอกัน แต่มันอาจเป็นสิ่งใหม่ อบอวลด้วยแสงอาทิตย์สีทองอ่อน เสียงนกร้องคลอเบามาจากสวนหลังบ้านเงาสองเงา นั่งอยู่ตรงระเบียงไม้เก่า แนนและนนท์ที่ในที่สุด ก็ได้พูดทุกอย่างออกมา คำถามที่เคยค้างคา ความเสียใจที่ไม่เคยได้พูด ความเข้าใจผิดเล็กๆ ที่สะสมจนกลายเป็นกำแพง วันนี้มันค่อยสลาย แนนเล่าเรื่องการป่วยของเธอ เรื่องความกลัวที่จะเป็นภาระ เรื่องความรู้สึกผิดที่จากมาโดยไม่บอกลา นนท์ไม่ได้โกรธเขาแค่จับมือเธอแน่นขึ้นทุกครั้งที่เธอพูด ฉันไม่ใช่คนเก่งที่เข้าใจทุกอย่าง เขาพูดเบา แต่ฉันรู้ว่าใจฉันยังมีที่วางสำหรับเธอเสมอ แม้ตอนที่เธอไม่อยู่ แนนน้ำตาคลอ เธอเอื้อมมือไปแตะแก้มนนท์เบาบน ก่อนจะโผล่เข้ากอดเขา เป็นกอดที่ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว เป็นกอดที่ไม่ใช่เพราะอดีต แต่เพราะตอนนี้และอนาคต เสียงลมหายใจเบา ซ้อนกันอยู่ใต้ท้องฟ้ายามเย็น ไม่มีคำว่ากลับไปเป็นเหมือนเดิม มีเพียงคำว่าไปด้วยกัน ในแบบใหม่ที่เราเลือกจะเข้าใจกันมากขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นบทใหม่ของแนนและนนท์เมื่อเธอกลับไปหาคนเก่าที่หัวใจไม่เคยเลิกผูกพันกันเลย